ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากกลับบ้านเหรอคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ถ่ายมาตอนห้าโมงเย็นนะคะ
คิดถึงแม่เหรอ
ที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ
โอ้แววตาอยากกลับบ้านมากเลย
ก็จะรับน้องกลับบ้านนะคะ ไม่ให้แอดมิด เพราะว่ากลางคืนเขาก็อยู่แบบไม่มีคนเฝ้านะคะ
พรุ่งนี้เอามาใหม่ มาแต่เช้า
ก็เลยสงสารนะคะเดี๋ยวตอนเช้าเอาไปใหม่นะคะ
กลับบ้านนะลูกเนาะ
เขาคุณหมอบอกว่า น้องไม่รับเลือดกับตัวใดๆเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่รับเลือดเลย แล้วคุณหมอก็ถามว่าจะเอาแมวมาหาเลือดให้น้องอีกไหม
อ๋อ
เขาก็บอกว่า ถ้าคันสี่ตัวคันแบบนี้แล้วก็ยังไม่ได้ คุณหมอก็บอกว่า เลือดเขาอะ ไม่เข้ากับใครเลย เลือดเขาเป็นตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นหลอดเออจะเป็นซองแบบนั้นเหรอคะ
พูดไปตามคุณหมอพูดนะคะ นุกก็เลย
หรือ โอเคค่ะ
คุณหมอบอกว่าก็รักษาตามอาการนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเอาเขากลับบ้านนะคะ เพราะว่าเขาอยู่อย่างนั้นเขาจะ เขาจะยิ่งเป็นทุกข์ เขาจะยิ่งแบบไม่เห็นใครอย่างเงี้ยค่ะ กลางคืนคุณหมอจะปิดไฟหมดนะคะ แล้วคุณหมอจะเปิดแอร์ให้ให้แมวนอนที่ในห้องแอดมิดสัตว์นะคะ ก็เอาเขากลับมาบ้านนะคะ เขาชอบนอนแบบนี้ บางทีเขาก็ดีดตัวออกจาก รองซับอันนี้เพราะว่าเขาอาจจะร้อนนะคะ ก็ให้เขานอนตรงนี้เพราะมันเป็นหน้าต่างแล้วก็อากาศถ่ายเทนะคะ นุกก็มารายงานให้ทราบนะคะ ค่าใช้จ่ายวันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ที่เมตตาน้องขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เมื่อเช้านี้ก่อนจะไปโรงพยาบาลสัตว์ก็ได้รับพัสดุสองกล่องนะคะ บนกล่องเขียนว่า คุณคุณแต่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแต่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้ใส่นะคะ ขนมด้วย น้องจิงโจ้น่ารักนะคะ แล้วก็ มีเสื้อผ้าบางตัวยังไม่แกะป้ายเลยนะคะ นุกก็จะแบ่งให้เพื่อน แล้วก็ให้น้องแจนนะคะ ไปใส่ ไม่รู้ว่านุกจะใส่ได้ไหม แต่ว่าในสามคนนี้ก็น่าจะใส่ได้นะคะ นุกน้องแจนเพื่อน ก็น่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่ใส่ได้ในนี้จิงโจ้น่ารักมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ